โอ้ยโอ้ย
มัน
โอ้ยอย่าดึงกันไหมล่ะ
เนี่ยรถรถระวังนะคะ
น่าจะไปทำแล้ว
ระวังนะคะ
ไปไปบายก็ไปบาย
แม่ แม่จ๋า
จ๋า
เบิ่งนี่แม่จ๋าเบิ่งนี่
มันมันมันเป็นเป็นไอ้นั่นไงเบาะมันสีฟ้าน่ะ
มื่นมื่นมื่น
เบาะสีฟ้าน่ะ
เบิดเลย
โอ้เบาะเบาะสีดำน่ะ มันก็เลยออก
ก็ว่าอยู่
จนจนหน่อย
หาติ
โอเคหน่อยหายก็
ตาให้ไปตาไปซื้อน้ำมันให้ลูก
เค
ซื้อน้ำมัน โอเค
เท่
ไปเดี๋ยวจ้ารถไฟหน่อย
ตาซื้อน้ำมันให้หน่อยตาจ้ะ
หน่อยมาแล้ว
ขอบคุณค่ะคุณตา
งานไปก่อนเหรอ
ไม่หยัง
มันหนีบกันไง
เก็บ
มัดดูนะ มัดมัดดู มัดเขามัดต้องดูทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
ยี
นั่นไง มันหนีบมือกันน่ะ มันไม่ได้
พึ่ง
มันเป็นอุบัติเหตุนั่นน่ะ
บัวเห็นมือจับตีนอยู่กันเลยบ่ได้คิดว่ามันหนีบมือกัน
ใช่ใช่
เอาไปล้างไปไปไปล้างไปล้างมันดำลูกน้องต้องใส่ถุงเท้า
ไม่ไม่ต้องล้างไม่ต้องล้าง ล้างแล้วก็เหมือนเดิมลงมาเล่นเหมือนเดิม
ใส่ถุงเท้าไหม ใส่ถุงเท้า
เล่นเลยค่ะ เล่นเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวยายจะอาบน้ำให้
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวล้างเดี๋ยวค่อยอาบน้ำ
โอเคโอเค ไม่ต้องล้างก็ได้
มาพี่มาพี่รู้มาขอโทษมาขอโทษโอ้เอาไปนั่งไกลๆกัน
กินกินหากินหามาทั้งที่ผู้นี่โอ้ยมันไปเลี้ยวหรอก
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวค่อยไปล้างทีเดียวเดี๋ยวค่อยไปล้างทีเดียว อุ้มหน่อยอุ้มให้จ้า
นั่นเดี๋ยวน้ำแม่
ไป
สายยาง
อะไรลูก อะไรคะคุณลูกอ๋อเอาเอาไปไปไปจัดให้ไปโน่นสายยางไป ไปสายยางไปให้น้องมัดเปิดสายยางให้เด้อเปิดค่อยๆเด้อมัดเด้อ
มันไม่เลี้ยวหรอกมา
บ่แล้วดอกปกติบ่ได้เฮ็ดหยังดอก
เฮ้ย
บ่แล้วก็บ่แล้วก็จงไว้ตัดมือกันติญา
ผมกูหน่อยแล้วล้นคักไหล
ทำไมไม่ใช้บอสแคร์ล่ะคะ
เออใช่อยู่
เอาไซอยู่ทำไมมัน
จัก
มันมันหล่นเหรอคะ
เอา มันล้น
โอ้ยมันไม่หน่อยแล้วนี่เจ้าเลยว่าผมเจ้าหน่อยนี่แม่แม่
เอาหน่อยเนี่ย
ป๊า ด
มันเปลี่ยนแบบอะไรเนี่ย
อุ้ยกะเกียนแบบจักซี่แล้วเอาก็ตามใจสร้างเลยเปียงเคยตัดให้อยู่ตัว สร้างภาษาเฝ้าเฮียนนี่ซื้อไหม
ไม่
แม่ว่าได้ล้างดีได้ล้างพวกไกลๆนี่ล่ะ
มันกระดำนี้ต้อง
จ้าจ้าล่างรถแต่ว่าบ่ออกแต่ว่าออกดำให้เขา เอาไม่หยังอีกลูกมดมดมัดมดโอ้ยเนาะ
โอ๊ยแต่แต่ข่อยที่คูบเอานะผู้นั่งล้างตีนนั่นดิเลย
อืม เจ้าเป็นนังไหนจะว่า
อ่ะนั่งเร็วๆขึ้นเวทีขึ้นเวที
พอ จ้าน้อยผมทวดนั่นแหละ ผมทวด
มามาเพชรมามาขึ้นเวทีแล้วเพชร
ไปไปเอารองเท้ามา
โอ้พี่พลอยมาขึ้นมา
เอารองเท้ามาให้ใส่ไปนะ
ถุงเท้าไหม
มา นั่นน่ะสีขาวกับสีน้ำเงินเด้อมาใส่รองเท้ามา
อันนี้ไหม
ใช่ค่ะ มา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  หนูทำไมงองแงงอแงแง
ชวดมา
ทวดผมทวดโอ้ผมทวดแม่ ผมทวดเต็มที่เต็มดินเลยอะแม่
แต่ว่านี่
ไม่ใช่ชวดเต็มเลย
เออ ทวดเต็มเลยอะ
เตรียมมาที่ผมเตรียมเลย
เออ ทวดเต็มแล้วอะ
ช่วงรถหีนะมา
ชวดเต็มเลย
ทวดเต็มเลยผมอะผมทวดเต็มเลยนี่
โอ้ผมตรวจเต็มเลย
เออ
เรียกชวดเตรียมแล้ว
จะมาแม่แล้วน้ำใส่จะว่าเป็นน้ำไหนตัว
สงสารทวดเหรอลูก
เอามาใส่
เจ็บแล้ว
สงสาร
รองเท้ามาลงมา
ไปใส่ใส่ให้หน่อยไป
มาใส่รองเท้ามา
ใส่แล้วไม่ต้องถอดเพราะว่ามด
พี่เพชรมา
มดอยู่แถวนี้เยอะ
ต้นมะเขียบกับว่าตัดมันมันตรงไหม
เพชรมาใส่ถุงรองเท้า
มุกเจ้าถ้าเบิ้งอันบัตรสุดท้ายเด้อ
โอเคอ่ะอ่ะแล้วนั่งลงใส่รองเท้าก่อนลูก